แปสำเร็จโปรฟาสแข็งแรงทนทานทำงานง่าย การเลือกใช้ดับเบิ้ลรูฟเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการติดตั้งอยู่หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะมีลักษณะของการวางไปบนตัวหลังคาเก่าเลยก็มี ทีนี้ให้มองดูที่ระยะ support เป็นหลักแล้วกัน หมายถึงระยะ support ของแปเราที่ไปเบิ้ลด้านบนเนี่ยอยู่ในระยะ 1 เมตร เราก็สามารถเลือกใช้แปโปรฟาส 0.55 ได้หรือ 0.50 แต่ถ้าเกิดระยะ support เราจะวางกว้างกว่า 1 เมตรเนี่ยอันนี้ผมก็แนะนำเป็น 1 มิลนะครับ ก็คือระยะ support ที่ 1.5 เมตร สาเหตุที่ช่างบางคนเลือกที่จะใช้แปไม้ในการไปยึดแปสำเร็จเนี่ยเพราะคิดว่าแปไม้นี่มันปลายสว่านมันเป็นปลายแบบแหลมนี่มันก็น่าจะยึดได้แน่น แต่ความเป็นจริงก็คือตัวเกลียวเนี่ยระยะเกลียวมันห่างเวลาที่มันยึดเข้าไปกับเหล็กบางๆเนี่ยมันไม่มีที่จับทำให้มันหลวมมาก ซึ่งเราเห็นปัญหาของการใช้สกรูเราก็เลยพัฒนาตัวปลายสว่านที่มันสามารถเจาะยึดเหล็กที่มีความหนา 0.4 ถึง 1.2 ได้แน่น ซึ่งก็คือตัว VTEC ครับแนะนำให้ใช้ตัวนี้
ครั้งแรกผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ โม้หรือเปล่า เป็นไปได้เหรอ แล้วก็เดินผ่านไปไม่ได้สนใจอะไร พอมาเห็นของจริงแล้วรู้สึกประทับใจครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนในการทาสี หรือการตัดต่ออะไรพวกนี้ก็ง่ายครับ เราใช้ระยะเวลาในการทำงานสั้นลง จากการที่เราใช้คนสัก10คนในการทำงานสัก3วัน เราจะเหลือแค่วันเดียว แปสำเร็จของโปรฟาสแข็งแรง ทนทาน ทำงานง่าย สุดยอด